สวัสดีค่ะ ในหัวข้อนี้เราจะมาพูดถึงเทคนิคตกแต่งรูปภาพแบบพื้นฐานง่ายๆ ให้นักเรียนได้นำไปปรับใช้ในการสร้างหนังสืออีบุ๊กกันค่ะ จากเนื้อหาที่ครูได้เตรียมไว้ ลำดับต่อไปคือการแทรกรูปภาพมาใส่ในเนื้อหา ก่อนอื่นเราก็ต้องแทรกรูปภาพเข้ามาในเนื้อหาเราก่อนค่ะ ไปที่แท็บแทรก คำสั่งรูปภาพ เลือกอุปกรณ์ที่ค้นหา คลิกภาพที่ต้องการ กดปุ่มแทรก ย้ายภาพมายังตำแหน่งที่นักเรียนต้องการ แต่ตอนนี้ข้อความของคุณครูยังไม่เหมาะสมในการวางรูปภาพนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะขอจัดข้อความให้ดูสมดุลมากขึ้นกว่านี้นะคะ นักเรียนสามารถยืดหรือหดกรอบข้อความตามความเหมาะสมของนักเรียนนะคะ ทีนี้เราจะมาทำการตกแต่งรูปภาพให้มันสวยงามมากขึ้นนะคะ คลิกที่แท็บรูปแบบ มายังตำแหน่งสไตล์รูปภาพ เลือกสไตล์ของรูปภาพที่นักเรียนชอบ เทคนิคการย่อภาพ ให้นักเรียนสังเกตที่มุมของรูปภาพ จะมีจุดขาวอยู่ทุกมุมของรูปภาพนะคะ ให้นักเรียนทำการย่อ โดยคลิกที่มุมใดมุมหนึ่งของรูปภาพ หรือจะขยาย โดยการคลิกที่มุมใดมุมหนึ่งของรูปภาพเช่นกันค่ะ แต่ข้อควรระวังในการย่อหรือขยายรูปภาพ ไม่ควรที่จะยืดมุมด้านข้าง เพราะจะทำให้รูปทรงของภาพเปลี่ยนไปจากรูปทรงเดิมของภาพได้ เทคนิคตัวต่อไป คือการใช้เส้นขอบของรูปภาพ ให้นักเรียนคลิกที่รูปภาพ ไปเลือกคำสั่งเส้นขอบรูป เลือกสีของขอบรูป มาดูเทคนิคต่อไปค่ะ เป็นเทคนิคของการใช้เอฟเฟกต์ของรูปภาพ ให้นักเรียนคลิกไปที่คำสั่งเอฟเฟกต์ของรูปภาพ จะมีรูปแบบให้นักเรียนเลือก อย่างเช่นเงา ให้นักเรียนสังเกตที่รูปภาพคุณครูด้วยนะคะ เงาจะเปลี่ยนแปลงไปตามที่เราเลือก นักเรียนสามารถเพิ่มสีของเงาได้นะคะ ให้ไปที่คำสั่งเลือกเงา จะมีสีให้นักเรียนได้เลือก ครูจะใช้เงาสีขาว คลิกไปเลยค่ะ ปรับขนาดของเงาได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของนักเรียน หรือนักเรียนจะใช้เทคนิคการสะท้อนของภาพ ครูเลือกแบบนี้นะคะ เทคนิคการเรืองแสง เราสามารถเปลี่ยนสีของการเรืองแสงได้นะคะ ให้ไปที่คำสั่งสีเรืองแสงเพิ่มเติม ก็จะมีสีให้นักเรียนได้เลือกอีกนะคะ มาดูเทคนิคการแทรกรูปภาพอีกวิธีหนึ่งค่ะ เราเรียกว่าการแทรกรูปภาพแบบเค้าโครงภาพ ให้นักเรียนไปที่คำสั่งแทรก เลือกรูปภาพ ครูจะเลือกจากเครื่องคอมพิวเตอร์ครูเช่นเคยนะคะ ในเทคนิคนี้ครูจะเลือกรูปภาพหลายภาพนะคะ ให้นักเรียนกด Ctrl แล้วคลิกภาพที่นักเรียนต้องการค่ะ คลิกภาพที่ 2 ยังคงกดปุ่ม Ctrl อยู่นะคะ ภาพที่ 3 ภาพที่ 4 และภาพสุดท้ายค่ะ ปล่อยมือจากปุ่ม Ctrl แล้วนะคะ ทีนี้ก็กดปุ่มแทรกได้เลยค่ะ ตอนนี้นักเรียนก็ได้ภาพที่นักเรียนเลือกทั้งหมด 5 ภาพมานะคะ ภาพยังคงซ้อนกันอยู่นะคะ ให้นักเรียนไปที่คำสั่งเค้าโครงรูปภาพ เลือกเค้าโครงที่นักเรียนต้องการเลยค่ะ ครูเลือกเค้าโครงนี้นะคะ กระบวนการเน้นรูปภาพหรือเลื่อนขึ้น นักเรียนสามารถพิมพ์ข้อความของภาพเข้าไปได้นะคะ ครูก็จะพิมพ์ข้อความตามรูปภาพนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มาลองรูปแบบใหม่อีกดูนะคะ ไปที่คำสั่งเดิมค่ะ แทรกรูปภาพ กดปุ่ม Ctrl เพื่อเลือกภาพ ภาพที่ 1 คลิกภาพที่ 2 ภาพที่ 3 ภาพที่ 4 ภาพที่ 5 คลิกปุ่มแทรกค่ะ จากนั้นไปที่เค้าโครงรูปภาพ เลือกแบบรูปภาพหมุนวนค่ะ ถ้าเราไม่อยากได้ข้อความก็ปิดลงไปเลยค่ะ ย่อรูปภาพตามความเหมาะสม ขยายภาพโดยที่ดึงมุมใดมุมหนึ่งของภาพนะคะ มาดูเทคนิคต่อไปค่ะ เทคนิคนี้ครูเรียกว่าเทคนิคการกลับด้านรูปภาพนะคะ ไปแทรกรูปภาพมาเช่นเคยค่ะ ครูเลือกภาพนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะย่อภาพ ให้นักเรียนเห็นเด่นชัดมากขึ้นนะคะ กดปุ่ม Ctrl เพื่อคัดลอกรูปภาพ ลากเมาส์ไปฝั่งขวามือแล้วปล่อยค่ะ คราวนี้ครูจะกลับด้านรูปภาพที่อยู่ฝั่งขวามือนะคะ คลิกเมาส์ที่มุมรูปภาพ พร้อมกับลากยาวไปฝั่งขวามือ เห็นไหมคะ ลักษณะรูปภาพของเราก็จะกลับด้านไปแล้ว ย้ายมาวางตำแหน่งที่ต้องการ หรือนักเรียนจะใช้เมนูคำสั่ง คลิกรูปภาพที่ต้องการกลับด้าน ไปที่คำสั่งรูปแบบ เลือกคำสั่งพลิกแนวนอน เรียบร้อยแล้วค่ะ ภาพของนักเรียนก็จะดูเป็นมิติอีกแบบหนึ่งนะคะ มาดูเทคนิคต่อไปค่ะ เทคนิคนี้ครูเรียกว่าเทคนิคการตัดพื้นหลังออกจากรูปภาพค่ะ สังเกต2ภาพนี้นะคะ จะมีภาพพื้นหลังที่มีสีแตกต่างกัน โดยครูจะเลือกภาพที่1ก่อนนะคะ เป็นภาพพื้นหลังสีขาว วิธีการตัดสีพื้นหลังออกง่ายมากเลยค่ะ ให้นักเรียนคลิกที่ภาพ เพื่อให้เกิดเมนูแถบรูปแบบ จากนั้นนักเรียนไปที่คำสั่งสี เลือกเครื่องมือกำหนดสีโปร่งใส คลิกที่สีพื้นขาวเลยค่ะ เห็นไหมคะ สีพื้นที่เป็นสีขาวได้หายไปแล้วค่ะ มาดูภาพที่2ที่เราจะตัดพื้นหลังกันบ้างค่ะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าสีพื้นหลังไม่ใช่สีขาว ดังนั้นการใช้เครื่องมือเหมือนกับภาพที่1คงใช้ไม่ได้ แต่ครูมีอีกหนึ่งคำสั่ง เราเรียกคำสั่งนี้ว่าเอาพื้นหลังออก วิธีการมีดังนี้ค่ะ ไปที่แถบรูปแบบ เลือกคำสั่งเอาพื้นหลังออก นักเรียนจะสังเกตเห็นเส้นกรอบ แล้วมีจุดสีขาวใช่ไหมคะ ให้นักเรียนลากจุดสีขาว คลุมพื้นที่ที่นักเรียนต้องการ แล้วไปที่คำสั่ง โครงการเปลี่ยนแปลง คลิกเลยค่ะ นักเรียนก็จะได้ภาพที่ไม่มีพื้นสีหลังแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ มาดูเทคนิคต่อไปค่ะ เทคนิคนี้ครูเรียกว่าเทคนิคการตัดภาพออกแค่บางส่วน หรือการครอบภาพนั่นเองค่ะ เครื่องมือที่นักเรียนจะใช้คือเครื่องมือครอบตัด มีวิธีการดังนี้ค่ะ อย่างรูปภาพนี้ครูต้องการแค่รูปภาพหมูสีชมพู วิธีการตัดรูปภาพแค่บางส่วนมีดังนี้ค่ะ ไปที่แถบรูปแบบ ใช้เครื่องมือครอบตัด เลือกคำสั่งครอบตัด ให้นักเรียนสังเกตที่มุมภาพจะมีมุมเส้นสีดำ ให้นักเรียนลากมายังพื้นที่ที่นักเรียนต้องการ คลิกเมาส์ นักเรียนก็จะได้ภาพในส่วนที่นักเรียนต้องการค่ะ มาดูเครื่องมือการตกแต่งภาพกันต่อนะคะ เครื่องมือนี้เราเรียกว่าการตัดครอบภาพตามรูปวาด ให้นักเรียนไปที่คำสั่ง รูปแบบ เลือกคำสั่ง ครอบตัดตามรูปร่าง เดี๋ยวครูจะทำรูปแบบห้าเหลี่ยมนะคะ ภาพนี้ครูจะเลือกรูปร่างแบบตัดมุม อีกภาพนะคะ ครูจะเลือกรูปร่างแบบข้าวหลามตัด นักเรียนสามารถตกแต่งเพิ่มเติมโดยใช้คำสั่งเอฟเฟกต์ของรูปภาพ อย่างภาพที่1เป็นภาพห้าเหลี่ยม ครูจะเพิ่มเงาให้กับภาพนะคะ หรือภาพที่2 ครูจะเพิ่มการสะท้อนของภาพ และภาพที่3 ครูจะทำในลักษณะยกนูน เห็นไหมคะ ภาพที่นักเรียนตกแต่งโดยการใช้การตัดครอบรูปร่าง ก็จะทำให้ภาพของนักเรียนดูสวยเก๋มีสไตล์ไปอีกแบบ เป็นไงบ้างคะ นักเรียนคงได้เทคนิคการตกแต่งภาพกันไปเยอะมากแล้ว อย่าลืมส่งผลงานมาอวดให้คุณครูดูเยอะๆนะคะ